วิธีอัปเดตเบราว์เซอร์ Microsoft Edge ของ Microsoft ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุด มีวิธีการทำยังไง เดี๋ยวไปชมคลิปพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TI-TEAM นะครับผมช่องงาน trick การใช้งานฮาร์ดแวร์และก็ซอฟต์แวร์ในด้าน IT ต่างๆเนี่ยมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในทุกสัปดาห์นะครับผมโอเคมาครับผมเราพูดถึงคลิปวันนี้นะคลิปวันนี้ก็จะมาต่อจาก EP ที่แบบก่อนนู้นนะผมที่เราเคยแนะนำวิธีการอัปเดตเบราว์เซอร์ที่เป็น Google Chrome ไปแล้วนะผมทีนี้เราจะมาอัปเดตในส่วนของเบราว์เซอร์ที่เป็นฝั่งของ Microsoft บ้างนะครับผมเบราว์เซอร์ของ Microsoft เนี่ยก็จะเป็นตัว Microsoft Edge นะครับก็ถือว่าดีในระดับต้นๆของเบราว์เซอร์เลยนะครับ อันนี้จะเป็นคลิปง่ายๆสั้นๆเลยนะเราเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาก่อนอันดับแรกของ Microsoft Edge นะถ้าไม่เจอก็พิมพ์หาก็ได้ครับผม EDGE นะผมจะเป็น Microsoft Edge นะกดเปิดขึ้นมานะทีนี้เราไปเช็คก่อนว่ามันเป็นเวอร์ชันล่าสุดหรือเปล่า มันอาจจะทำแบบคล้ายๆกับ Google Chrome นะก็คือพอกดเข้าไปดูเวอร์ชันปุ๊บอัปเดตให้อัตโนมัติเลยนะผมก็คือไปที่จุด 3 จุดเหมือนกันนะผม แล้วก็มาที่ Help and Feedback นะครับผมไปที่ About Microsoft Edge นะครับกดเข้าไปเลยนะครับผม เขากำลัง checking เห็นไหม checking เหมือนกันนะคล้ายๆกับ Google Chrome เลยนะครับ อันนี้คือถ้าเราเปิดอันเนี้ยเขาจะไปเช็คเวอร์ชันให้ตลอดในเวลาที่เราเปิดใช้งานโดย Microsoft Edge นะถ้าเขาเจอเวอร์ชันใหม่ปุ๊บเขาก็จะอัปเดตให้อัตโนมัตินะครับผม แต่เราก็ยังใช้งานได้ตามปกตินะ แต่ว่าถ้าเราปิดตัวเบราว์เซอร์ไปอีกปุ๊บมาเปิดอีกทีเนี่ยตัวโปรแกรมเนี่ยก็จะเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดแล้วนะครับผมถ้าให้ผมแนะนำนะก็คือเปิดไว้นะผมแต่ถ้าใครกดเข้ามาแล้วปุ๊บเขากำลังอัปเดตอยู่เนี่ยก็รอจนกว่าอัปเดตเสร็จนะผมถ้าอัปเดตเสร็จปุ๊บเขาก็จะขึ้นให้ rerun หรือว่าเปิดโปรแกรมใหม่นั่นเองคล้ายๆกับ Google Chrome นะครับหลักการก็จะประมาณนี้นะครับผมคลิป Microsoft Edge นะใครสนใจใช้งานตัวชุด Office Microsoft 365 เวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะตอนนี้นะผมก็สามารถเข้าไปที่กลุ่มด้านล่างใต้คลิป หรือว่าทักไปสอบถามที่ Line TI-TEAM Shop ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวมาดูว่าคลิปหน้าเนี่ยผมจะมี trick อะไรดีๆมาฝากกันเจอกันครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนเนาะใครติดปัญหาอะไรหรือว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ที่ด้านล่างใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะครับผมเช่นเคยผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ